หอยทอดร้านเรือนบางปลาสร้อยได้รับรางวัลเป็นหอยทอดร้านเด็ดประจำจังหวัดชลบุรีค่ะเมื่อสมัยเด็กเจหมีเคยช่วยคุณยายขายหอยทอดแต่เมื่อคุณยายจากไปทิ้งไว้เพียงแค่สูตรและอุปกรณ์เท่านั้นด้วยความคิดถึงรสมือนี้เจหมีเลยลุกขึ้นมาฝึกทำหอยทอดสูตรคุณยาย
คุณยายได้สอนไว้ว่าหอยทอดที่อร่อยเนี่ยต้องมาจากวัตถุดิบที่ดีและมีคุณภาพ เจ๊หมีก็เลยไปเดินตลาดทุกเช้าเพื่อคัดเลือกหอยแมลงภู่สดตัวโตๆอวบอ้วนด้วยมือของเขาเอง
ความใส่ใจในเรื่องของแป้งก็ต้องไม่แพ้กันต้องใช้แป้งถึง3ชนิดได้แก่แป้งทอดกรอบแป้งมันและแป้งข้าวเจ้าใส่เกลือรากผักชีกระเทียมพริกไทยผสมกับตัวแป้งเพื่อให้แป้งมีรสชาติอร่อย นี่แหละค่ะที่ทำให้แป้งของหอยทอดร้านนี้แตกต่างจากที่อื่นค่ะ
ส่วนสิ่งนี้นะคะคุณยายไม่ได้สอนแต่เจ๊หมีคิดค้นขึ้นเองก็คือการสะดุ้งหอยให้สุกประมาณ 60% เพื่อให้หอยเซ็ตตัวและคลายน้ำออกมาจากนั้นสาดแป้งลงบนกระทะร้อนๆทอดจนแป้งบางกรอบมีสีเหลืองทองน่าทาน
หอยทอดแป้งบางกรอบร้อนๆหอมกลิ่นสมุนไพรทานกับหอยแมลงภู่ตัวโตเนื้อแน่นราดด้วยซอสพริกปรุงรสสูตรของทางร้านเป็นรสชาติของหอยทอดที่หาทานที่อื่นไม่ได้
ร้านเรือนบางปลาสร้อยจังหวัดชลบุรีการันตีโดย The Spoon 2 ช้อนทองคำ The Spoon ช้อนทองคำ Presented by น้ำแร่ธรรมชาติตราช้าง
Heliconia H Group.